สวยจริงๆครับ แต่ ก็เสียวจริงๆ สูงมากสกายวอล์ก ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพจากสกายวอล์ก นะครับตอนนี้เราอยู่สกายวอล์กเกอร์นะครับจะขึ้นไปสกายวอล์กเกอร์ที่เชียงคาน เดี๋ยวเราจะ เช็คความพร้อมก่อน เช็คความพร้อมแล้วก็มาซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วแล้วก็มาลงชื่อนะครับอ่าจะขึ้นสกายวอล์กต้องมาซื้อตั๋ว สามสิบบาท ถ้าใครไม่มีก็เอารองเท้ามาด้วยก็ เพิ่มอีกสามสิบบาทร้านร้านเบียร์ ร้านเบียร์เลย <laughs> ก็เดินออกมาคนดันอั้นไปร้านเบียร์
ออกแล้วมั้งคนขับขึ้นแล้ว
ไปแล้วเออนี่ครับกำลัง
คิว
เขาบอกว่ามาเป็นหมู่คณะเลย
กำลังไปสตาร์วอล์กเกอร์นะครับ
อืมไม่ใช่ครับ
อะไรนะครับอ๋อสกายสกาย เออ เขาแค่ว่ามากี่คนไปเลยไหมอ่ะ ก่อนจะเข้าก็เขาไม่ให้เอารถขึ้นนะครับประมาณโลนึง
ร่วง
แล้วเองก็ได้ง่วงอย่างเดียวเลยเออ
ร่วงตึบเรียบร้อย
เงืดไหล
ไม่น่ามีร่มเลยนะ
ต้องแจกถุงมือด้วยครับ
อันนี้พาจะหน้าพาจะหน้า
อันนี้เอาไปเดินก็เอาไปเดินกระจกบนบ้าน <laughs> ในบ้าน
ไปเดินอะไรอะไรในสวน
โอเคครับต้องขี่รถสองแถวขึ้นไป
ไม่ถ้าเขาไม่จำกัดนี้ถ้าเขาไม่ทำนี้รถจะเต็มข้างบน รถติดที่
ตอนนี้เราอยู่ใน
เหมือนขึ้นบน
สกายวอล์กเกอร์สกายวอล์กครับสกายวอล์ก
ตกด่านไอ้เหี้ยติดชั่วโมงเลยที่หาย ติดข้างบนเพราะว่าติดกลางเขาอะเดียวโอ้โห
การไม่ค่อยดี
อะไรวะ
ไม่รอดนะผม
ขึ้นปุ๊บลงลงปั๊บ
ไม่รอดนะ อาการไม่รอดนะโอเค เดี๋ยวโลดเอาแบบโล่งไปหมดเลยมันไป
ไหวเลยนั่งพักน้ำล้างหน้าล้างตา
เกี่ยวออโต้เลยวะ โตวิวออโต้หาร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
จะถึงแล้วเหรอ
ตรงนี้มีอะไรไหมคะ
เราก็นั่ง ปี แต่เขาไม่ให้เราซื้อเขาให้เราซื้ออยู่
เราจะรู้ไหมว่าเขามีซ่อนไว้
เอารองเท้ามาจากไหนคะเพราะว่าเอามาจากบ้านครับ
อ๋อถึงแล้ว โอเค
หลายคนจัด
ไปเรา
ยังไม่น่าเกลียด
ทีมนี้เจ็ด เราจะเดิน
สิบห้าบาท
ต้องจับเบอร์เดิมไหมไม่เกี่ยว รถเนี่ย
ขึ้นคันไหนก็ได้ขากลับ ก็จะเต็มคันเขาก็ถอยมา
ขาละสิบห้าบาท แพงอยู่ สิบบาทก็พอหรอ นิดเดียวเลย
นั่งรถเบอร์อะไรมา
นั่งรถเบอร์อะไรมาเขาถาม
นั่งรถอะไรเลย
เบอร์สองหรือเปล่า เบอร์สองต้องรอเบอร์สองมานะ เออ เล็กครับเดินเที่ยว คนเยอะเหมือนกันเนาะ ต้นหมากเบงถวายพระใหญ่ เขาจะบอกไปถวายพระใหญ่นะเมื่อใดสิไปถวาย ขอพงขอพร เออ ไปทำบุญบ้างติ๊กมึงอะ <laughs> ไปรูปเอา ไม่ไหว ไปวอล์กเลยไปวอล์กเลย <laughs> นี่ครับบรรยากาศข้างบนก็จะประมาณนี้
ก็รู้เอ้ยจันอั้นกูคุยไว้เยอะดีกว่าไม่มาวะ
เฮ้ยกูเห็นละ
ข้างบน
กูเห็นร้านเบียร์กูเห็นร้านเบียร์กูไม่ไปแล้ว โอ้สวยสวยสวย นี่ครับพระใหญ่ก็มีนะครับโอ้พระองค์ใหญ่
ต้องใส่ตรงนี้อ่ะ
ไม่ใส่ทับรองเท้าไปเลยใส่ทับรองเท้าไปเลยปัญญาอีกแล้ว เออ
เข้า
โอเคครับผมนี่พี่ชายสุดหล่อคอยให้คำแนะนำ
ท่านยังไม่พร้อมนะครับ
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ใส่จังไหนวะ
ใส่แล้วก็เอาคล้องคล้อง
เดินได้หรือเปล่า
เออว่ามันเดินไม่ว่าใส่แค่นี้พอรองเท้าวางนี่เลย
หายสิครับ
เออสบายเนี่ย
ไปแล้วครับใส่รองเท้ากันแล้ว กำลัง
ใส่ยากว่ะ
กำลังไปที่หำหดนะครับสกายวอล์ก โอ้วิวสวยมากเลยครับ สวยสวย สวยมากเลย อย่างนี้ครับสกายวอล์กนี่ สวยมากเลยครับวิว เจ๊มาสิ
จะไปมองมันดิ
อ่อนอีกแล้ว ขยับขยับพี่ขยับให้พี่เขาเดินเขาหน่อยเอามาทางนี้
โยกด้วย นี่
เฮ้ยกลัวอะไรวะเดี๋ยวกูยันส่งมาเลยเออเฮ้ย เดินไปวุ่นมองข้างบนนู่นเออ ไอ้ตาไม่กล้าเข้า <laughs> เอออย่าไปมองข้างล่างดิ
มองล่างดิมองล่างก็เสียวดิ
เออเฮ้ย
เออมองล่างก็เสียวใช่ไหม
เออ
เออ
ไปยัง เฮ้ยยายนี่ว่าญาติยังตัวเดียวเนาะ เออชิวชิว
ปืนยังไม่เข้าเลย
นู่นไปตรงกลางเลยพี่ถ่ายตรงกลางเลย
เดินมาเลย
เออ โอ้ยเจ๊เจ๊เจ้าซองเลยเจ๊
ฮะ ดังเปี้ย
เจ๊เจ๊ซองเลย เออไปดูไปถ่ายด้วย
ดังเปี้ย
อุ้ยโทษทีเขาถ่ายรูปกันอยู่
มาถ่ายรูปคนเดียว เดี๋ยวเอามากัน
เอามาก่อน ได้ปะ
ได้แค่นี้ผม
ได้ปะ
ได้ได้รอเลยก็เธอบอก
กระเทยบอกอีกแล้วไม่เห็นผู้สาวบอกสักคนนะ
ไม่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  นั่งนั่ง เดี๋ยววิวมันไม่ได้
วิวไม่ได้นะโอ้ถอยไปอีกดิไม่จะเอาตรงไหน
เอาเลนโทรศัพท์ดีกว่าง่ายดี
ถ่ายวีโออยู่
ครับ
มันใกล้ไหมล่ะพี่
เออนั่นแหละ
ได้ไหม
โยกเยกว่ะ
เอาก็ลมพัดไงดี เฮ้ยมันโยกจริงว่ะเฮ้ย
โยกเยกว่ะเลย บอกว่าไง
เออเฮ้ยมันโยกจริงว่ะเฮ้ย
โยกเยกว่ะ
มันโยก
โยกเลย เสียวเลย โยกว่า
เอาไปมาเข่ามาเข่า เจ๊ไปเขา
กล้องมันมองไม่ชัดหรอก
เอออันนี้ก็ถ่ายได้อยู่ เอา
อะไรนี่
เอา ไล่กูหนี นี่ครับ นี่กันหมดทุกแบบครับตรงนี้เราอยู่สกายวอล์ก ระวังมือเด้อฝนตกระวังมือลงเด้อ
ไปเลย
เอาไหนพี่ถ่าย
ไปไป
ไป โอ้อย่างวิเสียสูงครับข้างล่าง วิวก็สวย โอ้อย่างสูง อุ้ยตกใจ ไปด้วยไปไหนอ่ะ ไม่เอาดิ อ๋อฝนตกไปไป โอเคครับ สวยจริงๆครับ แต่ ก็เสียวจริงๆ สูงมากสกายวอล์ก ประมาณนี้เลยนะครับ ภาพจากสกายวอล์ก คนกลัวก็เยอะครับนี่ โอเคครับฝนตก บรรยากาศก็ดีครับ
นี่รอรถใช่ไหม ครบแล้วไม่รอไปเลย
โอ้ รถมัน
ครบแล้วไปกินน้ำมาเลย ห้าร้อยกว่าโล
เอ้าไปอ่ะ
ไปอยุธยาครับ
รอแล้วมามาช่วยงาน
ใช่ครับเชื่อ
เอาไปทำอะไรได้เนี่ย
ไม่เอาไปคืนร้านเขาดิ เอาไปคืนไอ้บ้านเรา
เอาเอาไปถูกกระจก
ไปครับสกายวอล์กก็ ไม่ไปไปยืนตรงนั้นน่ะ ไปกลับดีกว่าครับสกายวอล์กเสร็จแล้ว
อยู่ที่ประตูซ้ายค่ะ เอาถุงรองเท้านี้สวมทับรองเท้าได้เลยค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ
กำลังจะได้เลย
ฮะ
กำลังจะได้เมื่อกี้
ไม่เอาแล้วไป
ไป
ไปครับกลับแล้วขึ้นรถกลับ ไป ขึ้นเลย ไม่ถ่ายก็ใหญ่เลย
เป็น
ไปเข้าทีเดียวเลยจบ
รวมเลย
แล้วแต่ เข้าไปนั่งเออ
อุ้ยแหมมินจะไหล
ไปนั่งท้าย จะดูวิว
อ่ากลับแล้ว
ข้างล่างน่าจะมีของไทยเขากินกินนี่เลยแล้วก็ออกเลยยาวเลย เออหาปั๊มไม่ได้นะ
จะบอกแล้วว่าเข้านี่
ก็เลย